นะ บ่าเดี่ยวนี้ 4 โมงแลงแล้วเจ้า โอ้โห แดดนี่สุดยอดเลย เนาะ เข้มข้น ชื่นใจ๋ขนาดเลยเจ้า ไปซื้อของโลตัสนี่แหละ หน้าบ้านนี่แหละ มาเนี่ย ต้นอ่อนทานตะวัน ขึ้นฉ่าย ผักบุ้ง เห็ดเจ้า สองสามอย่างเจ้า แล้วก็เห็ดนางรมใหญ่ตวยเจ้า นางรมยักษ์ตวย มา กัดโดนเห็ดเข็มทองนะเจ้า มันจะงึบงึบงึบ ลำขนาดเลย อร่อย หมูจะใส่เป๋นหมูบดกับหมูสไลด์นะเจ้า กิ๋นตวย ฮ้อนขนาดเลย เอาพัดลมลงลงลง เสียงเข้าก่อเจ้า บ่ได้นะเจ้า มันฮ้อนเจ้า ใจ๋บ่ดี ลำ สมกับตี้ใผอยากเจ้า ปี้ปูไข่ใจ๊แจ่วฮ้อนสำเร็จรูปนะเจ้า ไปซื้อในโลตัสนะเจ้า ลำอยู่เจ้า อร่อยอยู่ ใส่เครื่องเปิ้นอะ ตี้เปิ้นเตรียมมาหื้อเจ้า มือน้ำฮ้อน ทำน้ำซุปเนาะ ใส่ผัก ใส่เนื้อสัตว์ มีหยังก็ใส่เจ้า ตี้เฮามี ตี้เฮาชอบ น้ำจิ้มก็เหมือนกั๋นเจ้า เปิ้นมีมาหื้อเจ้า แกะออกมาแล้วก็เติมน้ำฮ้อนสองจ๊อนเจ้า พร้อมกิ๋นเจ้านี่ ง่ายๆ เนาะ บ่าเดี่ยว อร่อย เวลากัดโดนเห็ดนะเจ้า มาอร่อยอร่อย งึบงึบงึบ เดี๋ยว ชื่นใจ๋ขนาดเลยเจ้า อากาศก็ฮ้อนฮ้อน ช่วยจ่อยเลย กึ๊ดหยังบ่ออก ลองโซ่มากิ๋นมาเลยเจ้า แจ่วฮ้อนเจ้า แบบสำเร็จรูปอะเจ้า แป๊บเดียวก็ได้กิ๋นแล้ว หาผัก หาเนื้อสัตว์ใส่เหีย เต้าเอี้ยะก็เป๋นอันเรียบร้อยแล้วเจ้า กิ๋นได้เจ้า อร่อยอยู่ แก้ขัดได้เจ้า ง่ายๆ อร่อย ถ้าใผจะใส่ฮอทดอก ลูกชิ้น หรือว่าจะใส่ปลาหมึกเพิ่ม ต๋ามตี้เฮามัก ต๋ามตี้เฮาชอบเลยนะเจ้า บ่ได้ลืมหาหยังลำกิ๋นกั๋นนะเจ้า ก็เดี๋ยวเฮาปะกั๋นใหม่นะเจ้า